ในวัยเลข 7 พระเอกรุ่นใหญ่อัศวินรัตนประชายังคงแข็งแรงมีรอยยิ้มเสมอ และสิ่งที่เป็นที่จดจำของแฟนหนังแฟนละครยุคปี 2520 ก็คือความผูกพันที่อัศวินมีต่อพลพลากร พระเอกชื่อดังอีกคนหนึ่งในฐานะพี่ชายแท้ๆ เพราะในวันที่พลพลากรประสบอุบัติเหตุเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อหลายปีก่อน ยังเห็นการดูแลจากอัศวินไม่ขาดค่ะ หากวันนี้มีข่าวเศร้านะคะ เพราะอัศวินรัตนประชาจากไปอย่างกระทันหัน หลังออกกำลังกายช่วงเช้าตามปกติ แล้วเกิดอาการวูบหมดสติ แพทย์ทำการปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อได้ เสียชีวิตเมื่อช่วงบ่าย 3 โมงวันนี้ค่ะ ย้อนรำลึกกันค่ะ อัศวินรัตนประชาท่านเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยบทจเด็ดในผู้ชนะ10ทิศเวอร์ชันละครช่อง 4 บางขุนพรหมเมื่อปี 2514 จากนั้นเข้าสู่วงการภาพยนตร์ค่ะ แสดงร่วมกับนักแสดงดังแห่งยุคหลายๆคนอย่างเช่นสมบัติเมธานี นยนาชีวานันท์ส่วนผลงานละครโดยเฉพาะในช่วงปี 2520 เป็นต้นมา มักรับบทเป็นพระเอกค่ะ เนื่องจากหน้าตาคมเข้มและรูปร่างดีมีบทสร้างชื่อคือคาวีในละครสวรรค์เบี่ยง ปี 2521 คู่กับนางเอกเดือนเต็มสาลิตุล และบทพระเอกในละครนางแมวป่าปี 2527 คู่มนฤดียามาภัยค่ะ และละครเรื่องสุดท้ายนะคะที่รับแสดงแบบเต็มตัว นั่นคือคมพยาบาทปี 2544 และยังได้รับเชิญอีกครั้งในละครละอองดาวปี 2550 ค่ะ